สวัสดีครับทุกคน วันนี้เราก็มาอยู่ในกัน โอ้ไม่ใช่วันนี้เรามาอยู่กันในเกมDoorsนะครับผม ซึ่งเราจะมาเล่นให้ดูนะครับ ก่อนที่จะไปดูคลิปนี้ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ไม่แชร์ไม่แชร์ อย่าลืมกดไลค์กดติดตามนะครับ ไปลองเข้าก่อนเข้าได้ไหม เจอกันในเกมนะครับผม ดูนี่ดูตัวนี้สิดูสีสิ เลือกเบคอนเจ๋งมากเลย เสียงสุดเบสิกนะครับผมทุกคน ฟังเพลงเล่นกันก่อน รีบเปิดแล้วครับทุกคนไปเลย มาทางนี้นะครับผมทุกคน นี่ครับได้กุญแจแล้วนะครับพอเราได้กุญแจเสร็จแล้วเราก็เอามาไขกุญแจนะครับมีข้าวเข้านะครับ อ้าว ชื่อไม่เจอ แรกๆเราจะไม่เปิดนะไม่ค่อยเปิดนะ เราไม่ค่อยจะเปิดนะ ยกเว้นไอ้ห้องที่มันมีกุญแจ จะเปิดดูก่อน ทุกคนครับถ้าไฟกระพริบเนี่ยให้ทุกคนเข้าตู้นะครับ เดี๋ยวแล้วคุณจะเจอลานะครับถ้าเข้าตู้ไม่ทันก็จะตายนะครับ ตรงนี้ล็อกเข้าไป ไปเปิดคัทเอาท์ นี่ว่าคัทเอาท์นี่ไงคัทเอาท์ ห้องที่7ครับเจอไหมเจอลัสไหม ไม่เจอครับปกติ แล้วก็ปกติเจอไอ้แมงมุมทุกคน แมงมุมเนี่ยโคตรเสียวเลย อันนี้ยังไม่ค่อยเปิดนะ ห้องที่9นะครับผม นี่ครับ มาแล้วมาแล้วเข้าตู้ ไปแล้วไปแล้วโอ้ แต่ achievement ด้วยนะครับผม ก็เพิ่มเสียงก่อน ไป นี่นะครับอันนี้จะเป็นห้องปริศนานะครับ เดี๋ยวเราก็จะนำไปดูเลยนะครับ แต่ละอันแต่ละอันก็จะไม่เหมือนกันนะ แล้วเราก็เอารูปมาต่อให้มันเหมือนถ้าให้มันเหมือนกันนะ ก็ดู เสร็จแล้วนะครับตอนเราแก้ไขปริศนาเสร็จแล้วอันนี้เราจะเปิดให้นะครับผม ห้องที่13ห้องนี้มืดนะครับ เดี๋ยวต้องรีบไปนะครับเดี๋ยวเจอตัวอะไรก็ไม่รู้ ผมกลัวแมง ไม่ใช่แมงมุม ตัวนี้ เดี๋ยวนี่ก่อน ตรงนี้น่าจะมีของนะครับ อย่างเช่นไฟเลยใช่ไหม ไม่ชัดเลยโอเคครับ มานะครับ อ๋อนี่ไงเจอแล้วครับ ไปไขกุญแจกันเลยครับ ผมจะเล่นเอารอบเดียวนะครับเอาห้องนี้ยาวจัง ไม่ใช่ว่า7 ชีวิตนะครับผม ถ้า7 ชีวิตก็น่าจะ30กว่า ห้องที่18ห้องที่10อะ ถอยแป๊บ ไป เสียตัว ไอตัวที่มันอยู่ในห้องมืดๆจริงๆโอ้ เอาน่าจะอยู่ฝั่งนี้นี่ไง ไป ห้องที่21ห้องที่22ครับ ลัสมา ออกตู้ โอ้โหน่าจะมาซ่อนหลังตู้ตรงนี้นะเนี่ย ห้อง24ครับผม ผมอาจจะเล่นได้ไม่ค่อยไกลนะครับผมทุกคน มืดอีกแล้ว ผมโคตรเสียเลย ห้องที่ 27 นะครับผม อุ้ยไฟกระพริบไฟกระพริบ ซีเหรอทุกคน อ๋อแสดงว่าใกล้เจอสีแล้วนะครับผมทุกคน ดวงตา อุ้ย ไป ไปแล้ว ถอยถอยถอยไปต่อ มาสิมาสิ นี่เองก็จับไม่ได้สิ นี่จริงก็จับไม่ได้จี ห้องที่30นะครับ ใกล้เจอสีแล้วนะครับผมคน ตรงไป เปิดทุกคนครับพร้อมหรือยังครับวัยรุ่นโกโกวาครับ พร้อมหรือยังครับวัยรุ่น หนี ดี สวัสดีครับพี่ผมอยากอยู่กับพี่ครับพี่ ไปแล้ว เกเรใจเกเรโอ้โหใจเกเร ใจเกเรใจเกเร ใจเกเรใจเกเร ใจเกเร ใจเกเร ใจเกเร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  ใจเกเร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  ใจเกเร You can run Achievement You can run ห้องที่ ไป ไปแล้วครับพี่แมงมุม ลัชมานะครับผมทุกคน แล้ว ก็ทุกคนครับมันจะมี มอง เกือบ ICU นะครับ ไปตรงไหนโอ้นี่ไงเปิดท่อครับเปิดท่อ มาทางนี้นะครับผมทุกคน ไป ผมพร้อมละ โอ้ เร็ว เปิดสิ Siren Head ครับผมทุกคน ตัวอะไรวะผมลืม อันนี้โหนะครับผมเอาจนผมไม่รอดเลยนะครับทุกคน เก็บสิเก็บสิ ตาย9ครับผม อุ้ย จื้อไปแล้วนะพี่ ผมรอดไหมเนี่ย เพราะว่าผมไม่น่ารอดนะ นี่ ผมว่าผมโดนจับเบรกแล้วผมว่าผมโดนจับอ่ำ ทุกคนเชื่อผมครับผมโดนจับเบรกครับเอาไม้นั้นเน็ตหลุด ส่วนนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับผม ก็เล่นถึงด่านถึงประตู50นะครับ ก็ ผมจะไปฝึกเล่นด่าน50นะครับ แล้วผมก็จะเอามาลงคลิปเล่นอีกรอบหนึ่งนะครับ ส่วนคลิปนี้ก็ขอตัวลาก่อนนะครับผมบ๊ายบายครับผม